สวัสดีค่ะ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี ไม่ทราบว่าเป็นใครบ้างก็นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะคะปกติก็จะมีการบรรยายตามโรงแรมต่างๆนะคะหรือว่าสถานที่ ที่เป็น co-working space นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเรากำลังให้ความสำคัญกับเรื่องของเทคโนโลยี แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดในวันนี้เนี่ยนะคะเรากำลังพูดถึง Digital Economy theme ที่เราจะใช้เนี่ยซึ่ง เป็นส่วนที่เรามองว่า ไม่อยากมองให้มันเป็น IT เฉพาะคน IT ฟังเท่านั้น เพราะเท่าที่ทราบเนี่ยอาจจะมีคนที่สนใจที่เข้ามาฟังในวันนี้ไม่ได้เป็นคน IT ด้วยนะคะ ก็ในปัจจุบันนี้เนี่ย ในส่วนของ IBM เองนะคะก็ เรามี เรื่องของ ที่เป็น success case ที่เราทำร่วมกับรัฐบาลนะคะที่ แล้วก็ในการนำเทคโนโลยีเข้าไปใช้ในส่วนของ e-government หรือว่า Digital Economy นะคะก็ในวันนี้เนี่ยเราขออนุญาต ไปดูในเรื่องของเคสต่างๆนะคะ ซึ่ง ส่วนที่เป็น solution ของ IBM นะคะเราเรียกรวมๆว่า Smarter Government นะคะแล้วเรายังมีแยกย่อยออกมานะคะส่วนที่เราจะ ไฮไลท์นะคะก็คือเป็นเรื่องของSmarter City โทษที อันนี้ไม่ได้เป็นส่วนของ Product IBM นะคะ Apple iPhone นะคะ ก็โอเคนะคะก็ ที่เราจะนำมาคุยให้ฟังนะคะเราอย่าเอาเคสที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีใครในห้องนี้ นะคะรู้จักวัตสันบ้างที่ไม่ใช่ร้านขาย ของนะคะ pharmacy หรือของใช้ทั่วๆไปนะคะ IBM Watson คุณโอมรู้จักอยู่แล้วค่ะ <laughs> แน่นอนนะคะศิษย์เก่านะคะซึ่ง แต่ปัจจุบันนี้ สิ่งที่เราได้นำมาใช้กับรัฐบาลเนี่ยต้องบอกว่า IBM ได้ร่วมกับ รัฐบาลสิงคโปร์ก็พูดง่ายๆว่ากรมสรรพากรของสิงคโปร์นั่นเอง ในการจัดทำระบบ เรียกว่าสำหรับคนทั่วไปนะคะที่จะอยากจะเข้าไปสอบถามข้อมูลนะเกี่ยวกับเรื่องของภาษี จริงๆ ถ้าเราไม่ใช่เป็นคนทั่วไปนั่งทำงานอยู่เราก็แค่เรื่องของincome tax หรือว่าระบบภาษีบุคคลธรรมดาของเราบางทีก็ยังเอ๊ะตกลงภงดอะไรนะ91 หรือ 90 หรืออะไรต่างๆ เหล่านี้ใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เนี่ย IBM ก็ เราก็ได้มองว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ค่อนข้างใกล้ตัวนะคะเรื่องของภาษีนี่เป็นเรื่องสำคัญระดับประเทศเลยนะคะแต่ในขณะเดียวกันสำหรับบุคคลที่เป็นพนักงานนะคะบริษัทต่างๆ รายได้ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะคะเรื่องของภาษีเนี่ยเราก็จำเป็นต้องรู้ใช่ไหมเพราะนั้นคือเราก็เลยมีโครงการร่วมกันนะคะระหว่าง IBM แล้วก็รัฐบาลสิงคโปร์เพื่อที่จะเป็นทำ solution ตัวหนึ่งขึ้นมา เรียกว่า Ask Jasmine นะคะซึ่งวันนี้เราจะไม่คุยหรอกว่า Watson คืออะไร เพราะว่า มันก็คือคอมพิวเตอร์ที่มันฉลาดฉลาดมี ที่เรียกว่าเป็นเรื่องของ cognitive computing มันก็ฟังดูแล้วมันค่อนข้างจะเข้าใจยากพอสมควรนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ นี่ก็เพิ่งเข้าไป ดูล่าสุดเนี่ยก็คือในอันนี้ก็เป็นตัวอย่างก็คือเว็บไซต์ของรัฐบาลสิงคโปร์ ก็เว็บไซต์ของกรมสรรพากรของสิงคโปร์นะคะทีเนี้ยเขาก็จะมีตัวหนึ่งเหมือนถ้าใครใช้พวกApple iPhone ก็ Ask Siri ใช่ไหมคะอันนี้ก็ Ask Jasmine นะคะถามน้องมะลิ คุ้นๆนะเหมือนเราก็มีใช้เหมือนกันนะน้องมะลินะคะ รู้สึกเป็นชื่อที่เรียกว่าจำง่ายนะคะก็คือเขาจะใช้คำว่าอธิบายว่ามันเป็น virtual assistant นะคะมันทำงานยังไงนะคะพอเข้าไปคลิกแบบจริงๆเพราะเราก็ไม่รู้ว่าตรงแต่ละอันมันหมายถึงอะไรบ้างมันไม่ใช่ศัพท์ที่เราคุ้นเคยแล้วก็ นะคะเพราะนั้นคือเราก็เลยลองกดที่ Ask Jasmine เคยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากรู้เหมือนกันมีคนบอกว่าเอ๊ะทำงานที่สิงคโปร์เนี่ยเรื่องของภาษีเขา ในเรื่องของภาษีเขาน่าดึงดูดเหมือนกันหมายภาษีเนี่ยเขาเทียบกับประเทศอื่น ในภูมิภาคเนี้ยค่อนข้างไม่แพงมากนักนะคะก็ดึงดูดให้คนหลายคนเนี่ยจากอินเดียเอยจากออสเตรเลียเอยจากอเมริกาเอยเนี่ยอยากจะไปทำงานที่สิงคโปร์แล้วก็เลยอยากรู้ว่าแล้ว income tax ก็คือไอ้ภาษีรายได้บุคคลธรรมดาของเขาอะเท่าไหร่ใช่ไหมคะเนี่ยแต่ว่าพอคลิก Ask Jasmine มาเนี่ยก็มาละนะคะก็น้องหมวยเนี่ยนะน้อง Jasmine เนี่ยก็บอกว่าอ่ะคุณอยากจะถามเรื่องอะไรนะแต่ว่าถ้าเทียบกับพวกที่เป็น Search Engine ทั่วไปอะ เราถามอย่างนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะมันก็ได้นะแต่ว่าสิ่งที่จะออกมาเนี่ยก็จะเป็น list ของเว็บไซต์ ใช่ไหมคะหรือจะมันจะหาอีกทีก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าใช้เป็นแบบระบบเนี้ยนะคะเราก็ใส่ลงไปว่า นี่นะคะคลิกเร็วไปหน่อย อยากจะรู้ว่าincome tax rate ของสิงคโปร์เท่าไหร่ น้องมาลิก็ฉลาดมากเลย ตอบแบบพยายามจะไกด์เราบอกอยู่ถามคำถามที่แบบว่าภาษาคนมากๆเลยภาษาเรียกภาษาบ้านๆอ่ะชาวบ้านมากๆเลย ถามห้วนๆเลยว่า เรียกว่าอัตราภาษีเนี่ยเท่าไหร่เขาก็เลยพยายามจะช่วยเราหาคำตอบ แต่ว่าก่อนที่จะให้คำตอบเราเนี่ยเขาก็ช่วย hint มาให้เราก่อนว่าเอาแล้วคุณเป็น resident หรือ non resident ล่ะ เพราะอย่างที่บอกอะสิงคโปร์คนต่างชาติก็ไปทำงานเยอะใช่ไหมคะเพราะนั้นเขาก็เลยรู้ไงว่าจะต้องเคลียร์ก่อนตกลงว่าเป็น resident หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็บอกว่าอ๋อเรา เป็น non resident นะคะเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นคนสิงคโปร์ โอเคเขาก็บอกว่าถ้าไม่ใช่คนสิงคโปร์นะ ในแง่ของ employment income มันเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สรุปว่าก็คือหาคำตอบมาให้เรานะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะเขาจะมี เขาเรียกคำแนะนำอยู่ข้างล่างเขาบอก กรุณาอย่าใส่ข้อมูลส่วนตัวลงไปนะเวลาถามเรื่องพวกนี้เพราะบางทีเราก็ concern ถึงเรื่องของ privacy ใช่ไหมคะอย่างเรื่องของ identification number อะไรต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวจะนะคะคือเพราะอันนี้เราแค่จะเป็นถามคำถามโดยทั่วๆไปนะคะ นั่นคือ สิ่งที่เราได้ก็คือว่าอ่ะรู้ละว่า income tax ของ รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยก็ เฉลี่ยประมาณที่ 15%นะเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยค่อยไปว่ากัน แต่สิ่งที่เราได้จากตรงนี้คืออะไรคือแบบว่า บางทีเหมือนว่าเราไม่ต้องเป็น IT จ๋าเราก็สามารถใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้นะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ย เทคโนโลยีอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะคะมันก็เป็น cloud computing มันเป็น big data analytics นะคะมันเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราเรียกว่าสิ่งที่เป็นในวงการของเทคโนโลยีเนี่ยนำมาใช้ทั้งหมด ซึ่ง IBM นำมารวมไว้ในระบบที่เรียกว่า Watson แต่ว่าสิ่งที่เราพยายามจะบอกก็คือว่า มันไม่ได้เป็นให้ใช้เฉพาะสำหรับองค์กรใหญ่ ๆ นะคะแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีอีกเคสหนึ่งนะคะซึ่งเป็น เคสที่เราได้มีการนำมาใช้จริง ๆ ในเมืองไทย อันนี้ใกล้ตัวขึ้นมานิดหนึ่งนะคะก็คือระบบ oncologist เนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งนะคะโดยเฉพาะมะเร็งก็จะมีส่วนของหลาย ๆ ส่วนนะคะส่วนตามอวัยวะต่าง ๆ ใช่ไหมคะซึ่ง ทาง IBM เนี่ยเริ่มแรกเดิมทีเราก็มองว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำระบบวัตสันเนี่ยสิ่งที่เราต้องการที่ต้องมี แล้วก็จะเป็นประโยชน์ให้กับ ประชากรหมู่มากก็คือ ของทางด้านของ healthcare นะฮะเราก็เลยไป พูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ ทำความร่วมมือกับหน่วยงานที่เรียกว่าMSK นะคะก็คือเป็นMemorial Sloan Kettering Cancer Center ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหน่วยงานที่เรียกว่าเหมือนสถาบันวิจัยที่มีชื่อเสียงมากเรื่องของ โรคมะเร็งนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เลยทำในเรื่องของว่า ทำยังไงให้ ผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยคือสามารถจะมี เรียกว่าเทคโนโลยีที่ฉลาดฉลาดที่สามารถจะช่วยให้เขาเนี่ยมี ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะซึ่งแต่สุดท้ายเนี่ยการทำงานของระบบเนี่ย เราต้องบอกว่าเราจะต้อง ทำความเข้าใจก่อนว่า ระบบของวัตสันที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่อย่นระยะเวลาในการ search หาข้อมูล เราทำขึ้นมาเพื่อเป็น assistant ทำขึ้นมาเพื่อเป็นตัวช่วย ของหมอนะซึ่งบางทีหมอเองเนี่ยเราก็จะนะบางทีเราก็ต้อง search หาดูนะหมอคนนี้เก่งเรื่องอะไร หมอคนนี้เชี่ยวชาญเรื่องนี้จริงหรือเปล่าใช่ไหมซึ่งสุดท้ายสิ่งที่เราเจอคือบางทีคนนี้เก่งเรื่องนี้แต่อยู่อเมริกา คนนี้เก่งเรื่องนี้แต่อยู่ยุโรป แต่เราอยู่เมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้น นี่คือเป็น ที่เรียกว่าเป็นความภูมิใจของ เมืองไทยแล้วก็ IBM Thailand ที่เราได้มีโอกาสนะคะนำเทคโนโลยีตรงนี้มาใช้ ในที่โรงพยาบาลในประเทศไทยก็คือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย เมื่อ สิ่งที่เรานำขึ้นมานะคะสำหรับโครงการนี้คือเราได้ร่วมกับทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาได้ยินนวัตกรรมตรงนี้ได้ยินแน่นอนการทำงานร่วมกับสถาบันที่เรียกว่าศูนย์วิจัยเรื่องของมะเร็งเนี่ยเขาทำกันมาอยู่มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หลังจากไปดูเคสเนี่ยสิ่งที่ได้สถิติที่ได้มาเนี่ยก่อนมาพร้อมกับเคสเนี่ยฟังดูแล้วน่าตกใจมาก เขาบอกว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์บอกว่าใน1ปี มีคนไข้โรคมะเร็ง1ล้านคนใน1ปีอะ แต่ว่า1ล้านคนนะเฉพาะมะเร็งลำไส้อย่างเดียวนะ1ล้านคนที่มารักษาที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แต่โล่งใจนิดนึง 50% เป็นคนต่างชาติ มาจาก190ประเทศไม่น่าเชื่อ เพราะฉะนั้น นี่แหละก็คือนอกจากรายได้ของเรา นอกจากการท่องเที่ยวแล้วเรื่องของการรักษานะคะโรคนะคะซึ่งทำไมไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ทีไรทำไมชาวต่างชาติเยอะจังใช่ไหมเห็นไหมใช่ไหม คนป่วยแบบเป็นโรคนี้คือแบบ นี่น่าล่ะเขาถึงต้องใช้เทคโนโลยีที่มาช่วยให้หมอเนี่ยหนึ่งคือสามารถจะมีตัวช่วยได้มากขึ้นนะคะในการที่นำเอาเทคโนโลยีทันสมัย แล้วก็ นำเอาเรื่องของเคสต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยเพราะว่าในเมืองไทยเองเนี่ยเพราะลูกค้าของเขาเองหรือคนไข้เขาเองเนี่ยไม่ใช่เฉพาะชาวไทยเท่านั้นนะคะ นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราก็นำเอา cognitive computing หรือ Watson นะคะซึ่งเป็นปัจจุบันเนี่ย โรงพยาบาลเองเนี่ยใช้ Watson ในรูปแบบของเขาเรียกว่า Software as a Service ความหมายคือ ไม่ต้องยกเครื่อง Watson ใหญ่ๆ มาที่ติดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เพราะว่าพื้นที่เขาไม่พอแล้วนะเยอะพื้นที่แบบว่าเขาก็แบบแน่นอยู่แล้วนะคะเขาต้องใช้พื้นที่ทุกอนูในการ generate revenue ในการที่จะช่วยดูแลรักษาคนไข้มากกว่านะเพราะนั้นคืออันเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราบอกว่าวัตสันเนี่ยมันมีข้อดีอันหนึ่งนะคะนอกจากตะกี้ demo ให้ดูเรื่องภาษีนะเห็นไหมก็เรื่องของ healthcare ด้วยวัตสันเองเนี่ยมันเป็น machine ที่เรียกว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่ายิ่งใช้ยิ่งฉลาด เพราะอะไรคะเพราะว่าด้านหนึ่งคือโอเคก่อนจะมีวัตสันเนี่ยสิ่งใครจะทำวัตสันขึ้นมาเนี่ยต้องชัดเจนก่อนว่าคุณมีฐานข้อมูลคุณมีข้อมูลจำนวนมากแค่ไหนถ้ามีไม่มากแต่คุณพอจะรู้ไหมว่าฐานข้อมูลคุณจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วสิ่งที่คุณอยากจะทำเนี่ยที่อยู่บนวัตสันเนี่ยคุณจะไปใช้ประโยชน์อะไรอันนี้ต้องชัดเจนก่อนใช่ไหมคะเพื่อที่จะสามารถจะนำวัตสันเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้อย่าง ถูกต้องนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราทำอย่างที่เคสของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยคือลักษณะของเขาก็คือว่า เขาใช้เข้าวัตสันเพราะว่าวัตสันเนี่ยมีข้อมูลทางด้าน healthcare ที่เราไปรวบรวมมาจากเขาเรียกว่า journal จากผลงานวิจัยต่างๆ จากทุกสถาบันรวมมาอยู่ เพราะนั้นแต่สิ่งที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ทำคือว่าเขาอยากเอาเคสของเขาด้วย เขาอยากเอาข้อมูลที่มีทั้งหมดของคนไข้ของเขาที่มีอยู่นะคะเป็น asset ของเขาเนี่ยเข้ามารวมอยู่ใน instance พิเศษของเขาด้วยเป็น dedicated instance อันนี้ทำให้เขาพิเศษกว่าคนอื่นถูกไหมคะ เพราะว่าความหมายคือว่าโรงพยาบาลอื่นอาจจะใช้ Watson Healthcare Service ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอันที่ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีก็คือแตกต่างกัน โดยการที่เขาเอาข้อมูลของเขาเนี่ยใส่เข้าไปด้วย ทุกครั้งที่มีการใช้ ทุกครั้งที่มีการถามวัตสันเก็บข้อมูลนะวัตสันจดจำวัตสัน analyze pattern ก็คือว่าเหมือนวิเคราะห์ว่า pattern มันน่าจะเป็นยังไงนะคะสิ่งที่เขาให้มาก็คือว่า เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นทางเลือกนะคะในการที่ให้แพทย์ตัดสินใจ ในการที่ให้คนที่จะไปทำงานสิงคโปร์ตกลงไปทำงานดีไหมเนี่ย ภาษีประมาณนี้อะไรเงี้ยนะคะ โอเค พูดถึงเรื่องที่เป็นเคส2เคสแล้วอันนี้มาเคสที่ 3 ก็อาจจะดูเศร้านิดนะคะอันนี้คือเป็นภาพที่เกิดขึ้นคงจะจำกันได้นะคะสึนามิที่ญี่ปุ่นนะคะก็เป็นเคสที่อีกเคสหนึ่งที่ IBM เนี่ยเข้าไปมีส่วนช่วยเหลือนะคะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่เมืองหนึ่งเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในเกาะเซนไดที่ญี่ปุ่นนะฮะส่วนใหญ่เราไปส่วนใหญ่ตอนนี้คนไทยไปเที่ยวเยอะใช่ไหมไม่เคยเห็นใช่ไหม คือ question ว่าทำไมเอ๊ะญี่ปุ่นเนี่ยเขา recover ไอ้สิ่งที่เขาประสบจากสึนามิหรือ earthquake ต่างๆ ได้เร็วนักนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า นะคะทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็บอกว่าคือเนื่องจากว่า ภูมิประเทศของญี่ปุ่นเป็นเกาะบางครั้งเนี่ยการจะส่งหน่วยกู้ภัย จะส่งเสบียงอาหาร หรือจะส่งในเรื่องของ เสบียง หรือเรื่องของยาหรือจะส่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรียกว่าต้องใช้เวลา อย่างบางที่เนี่ยก็คือกว่าจะไปถึง อยู่ในประเทศเดียวกัน แต่กว่าจะไปหน่วยที่เป็นหน่วยกู้ภัยพิเศษเนี่ยกว่าจะไปถึงนี่ก็ต้องใช้เวลานะฮะ ที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้ร่วมกับ IBM คือบอกว่าความจริงเนี่ยเราก็ต้องมีเขาเรียกว่าเป็น cloud base นะฮะ disaster management ซึ่งตะกี้เห็น session ก่อนคุณโอมก็จะมีเป็น หน่วยงานที่ รัฐบาลมองว่า นะคะคือกรมอุตุเอ่ยนะคะสถาบันภัยพิบัติเอ่ยอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าน่าจะนำมาใช้ได้ คือสิ่งที่เรานำมาก็คือว่าเราบอกว่าสุดท้ายเนี่ย มีไหม เป็น เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน war room อะ war room ที่เรียกว่า ผู้บริหารเนี่ยผู้ที่ตัดสินใจเนี่ยผู้ที่มีประสบการณ์ในการที่จะแก้ไขปัญหาที่เรียกว่าภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นเนี่ยสามารถจะตอบสนองภายใน ระยะเวลาอันรวดเร็ว สามารถจะบอกได้ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่บริเวณที่เกิดสึนามินั้น มันเกิดอะไรขึ้นบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็ต้องเอาข้อมูลที่เป็น real time ที่อยู่ในพื้นที่อาจจะมีเจ้าหน้าที่เป็นคนเก็บข้อมูล หรือว่าเป็นคนส่งข้อมูลมาจากพื้นที่จริง ๆ ส่งเข้ามาให้ในศูนย์นี้นะแต่ศูนย์นี้เนี่ยนอกจากมีเป็นศูนย์ที่เรียกว่าแสดงผลข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ เราก็ต้องทำวิเคราะห์ เราต้องทำ report เราต้องทำวิเคราะห์เรียกว่าเป็นโมเดลลิ่งนะคะทำในเรื่องของ pattern ต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าถ้าสมมติสิ่งที่เราเห็นเนี่ยข้อมูลต่างๆ ที่เอามารวมกันแล้วเนี่ยสรุปได้ว่า เห็นมีคนพยากรณ์บอกว่า4 ทุ่มวันนี้ฝนตกหนัก นะคะทวิตออกมาใส่ Facebook มาส่งมาในไลน์เต็มเลย ทุกคนกำลัง question ว่าตกลงกรมอุตุ คือเรียกว่าเป็นสามารถจะเอาข้อมูลตรงนี้บอกเรามาได้ยังไงนะเพราะนั้นคือมันก็ต้องมี pattern มันก็ต้องมีเทคโนโลยีในการ สามารถเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาวิเคราะห์ แล้วก็สามารถคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะเพราะนั้นคือ วันนี้หลายคนบอกว่าขอ cancel นัดก่อนนะ เพราะไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าถ้าฝนตกหนักแน่นอนสิ่งที่ตามมาคือรถติดนะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราเองเนี่ยมองว่าในถ้าเรามีเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถจะทำให้ คนที่ประสบภัยพิบัตินั้นน่ะสามารถจะเรียกว่าคือได้รับการช่วยเหลือภายในระยะเวลาอันรวดเร็วขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่า นอกจากข้อมูลที่เรามีแล้วเนี่ยเรายังมีเขาเรียกว่าเครื่องมือในการสื่อสารหลากหลายช่องทางนะคะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือบางคนเนี่ยพอรู้ข้อมูลเสร็จแล้ว แล้วทำไงต่อนะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญซึ่งเราต้องมีการดีไซน์เขาเรียก standard procedure ใช่ไหมคะ standard procedure ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะคะจะต้องให้หน่วยงานไหนไปทำเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นที่เรียกว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่า smarter city ของ IBM นะคะ นะก็ จริงๆแล้วเนี่ยคือทุกอย่างที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยคือก็มองว่าอ่ะโอเคที่เรียกว่าเป็น solution ที่ระดับที่ government เนี่ยระดับรัฐบาลเนี่ย สามารถจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะแต่ว่าสิ่งที่สมมุติว่าเรามองว่าเอ๊ะเราอยากจะทำเป็นส่วนเล็กๆ ให้เป็น smart city smart government แต่ว่าเราทำในภาคของประชาชน ในภาคของที่เป็น developer ในภาคที่เป็น ISV IBM เรามี solution ที่เรียกว่า Bluemix นะคะเป็น platform as a service เอาง่ายๆก็คือเป็นการรวม API Service ทั้งหลายที่มีอยู่สำหรับการพัฒนา solution แล้วที่สำคัญ IBM เอาซอฟต์แวร์ที่เป็น เขาเรียกว่า world class technology ทั้งหลายนะคะของ IBM นะคะมาอยู่ตะกี้ที่พูดใน Smarter City ที่เป็นโซลูชันนั้นก็มีหลายอัน Notes อะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในนี้หมดนะคะ PHP MySQL Server อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเข้าไปดูที่ bluemix.net นะคะตอนนี้ก็คือเป็นอะไรที่เรากำลังจะบอกคุณว่า ใครอยากทำโซลูชันตะกี้ท่านผอ.นะคะ Software Park บอกว่าคุณบีมีไหม Internet of Things บอกบียังทำได้เลยอ่ะไม่ใช่เทคนิคนะ สามารถ set up Internet of Things ให้เข้ากับ Bluemix ภายในเวลา 5 นาทีนะคะทำขึ้นมาแล้วนะคะเพราะว่าก็เซตให้มันแอปพลิเคชันของ Bluemix เนี่ยนะซึ่งอยู่บนคลาวด์เนี่ยสามารถ connect กับ device บนมือถือง่ายๆเลยนะคะเพราะนั้นคือตรงนี้เนี่ยเรากำลังจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดนวัตกรรม สิ่งที่เราได้ร่วมกับ EGA ก็คือว่าเราบอกว่าอ่ะ EGA ลองดูว่าใครมีไอเดียในการพัฒนาโซลูชันแล้วเราให้เทคโนโลยี แล้วเรามาดูกันว่าเทคโนโลยีไหนเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะเราก็มาสนับสนุน นะคะ ก็แน่นอนรูปแบบของ Cloud เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่า แล้ว government น่ะรัฐบาลน่ะเขาไม่ให้เอาข้อมูลออกไปข้างนอกประเทศอ่ะ ใช่ไหมแต่ Bluemix เนี่ยเราก็เลยบอกว่าอ้าวเราก็มีหลายรูปแบบให้นะคะ เรามีแบบที่เป็น Public นะคะ Public แน่นอนคือ Data Center ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่สิงคโปร์บ้างที่ลอนดอนบ้างที่อเมริกาบ้างนะคะที่ฮ่องกงบ้างนะคะแต่ว่าในขณะเดียว เราก็บอกว่าตอนนี้เรามีเวอร์ชันที่เรียกว่าเป็น all local นะก็คือว่าสมมติเอาฟีเจอร์เอาส่วนที่เป็น API ของ Bluemix เนี่ยที่คุณสนใจเนี่ยนำมาอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของคุณได้เลยที่เมืองไทยนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับสามารถทำงานเป็นลักษณะของไฮบริดนะคะสมมติคุณมีโซลูชันที่อยู่บน Public Cloud นะคะอีกอันนึงก็เป็น private cloud นะคะสามารถทำเรื่องของ cloud integration ได้แล้วก็มี API ที่สามารถเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าการพัฒนาแอปพลิเคชันปัจจุบันนี้นะไม่ต้องรอเป็นปี ไม่ต้องรอเป็นเดือน เป็นหลักชั่วโมง สามารถทำได้นะคะ อ๋อก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เราคุยมาเรื่องวัตสันเรื่องต่างๆเหล่านี้ IBM ก็บอกว่าเอ้า ทำให้ถ้ามันแบบให้เฉพาะ government ใช้มันก็ไม่สนุก เราต้องให้พวกที่เป็น developer ใช้ เราต้องให้ ISV ใช้ เพราะนั้นเราจัด Watson API มาใส่อยู่ใน Bluemix ด้วย ตอนนี้ก็ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการที่ไปลองเอา API ของ Watson มาใช้นะคะ ก็สุดท้ายเราขอจบด้วยเรื่องของโปรแกรมที่เรียกว่า IBM Global Entrepreneur นะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็รู้ปัจจุบันนี้ก็มีหลายคนแบบทำอยู่ในงานในโลกของ IT มานาน อยากจะ อยากจะลองฝึกว่าเอ๊ะฝึกลองดูว่าฝีมือในการทำ solution ไอเดียของเราเนี่ยเรามีไอเดียที่แตกต่าง เราหาช่องทางทางธุรกิจที่ต่างจากคนอื่น เราก็อยากจะทำ solution ของเราขึ้นมาเองนะคะ IBM ก็เราเข้าใจเรื่องของ innovation ตรงนี้ดีนะคะเราก็เลยมีโปรแกรมเรื่องของ Global Entrepreneur ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้ จัด Global Entrepreneur เนี่ยนะคะ เป็นในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราโฟกัสก็คือเรื่องของ Watson Big Data นะคะเรื่องของ Bluemix แล้วก็ Soft Layer วันนี้เราไม่ได้พูดถึงเพราะมันก็คือ Infrastructure as a Service นะคะแล้วก็พวกของ Mobile Platform นะคะพวกของ Smarter Commerce อะไรพวกนี้นะคะซึ่งพวกนี้เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น World Class Technology ซึ่ง ในปัจจุบันนี้เราก็บอกว่าเราก็ใครที่เป็น Startup Company นะคะ Entrepreneur ในมุมของ IBM เนี่ยเราก็จะให้ในเรื่องของ Cloud Service นะฟรีนะคะแล้วก็เราก็ยังมีอีกโปรแกรมหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะใช้ Cognos นะคะปัจจุบันนี้ก็ถ้าเป็น Startup Company ก็สามารถนำ Cognos เนี่ยไป integrate กับแอปพลิเคชันของคุณทำเรื่องของ BI Reporting นะคะแล้วก็นำไป ขายให้กับลูกค้า แต่ยังไม่ต้องจ่าย IBM นะคะ 18 เดือนนะคะ แล้วก็แน่นอนในเรื่องของการทำตลาดปัจจุบันนี้เราก็บอกได้เลยว่า IBM ถามว่าเราทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพราะว่า เรามีลูกค้าเนี่ย corporate ใหญ่ ๆ ที่รออะไรอยู่ IBM คุณมีเทคโนโลยี อยากใช้อะ Internet of Things อะอยากใช้อะ Big Data อยากใช้อะ Cloud Mobile Computing อะแต่เอาแบบว่า Customize เป็น Innovation อะที่มันไม่เหมือนใครอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรามาร่วมงานกับ EGA ในวันนี้ เพื่อที่อยากจะมา เรียกหาไอเดียใหม่ๆนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า IBM ก็เขาเรียกว่าหัวบันไดไม่แห้งเพราะว่าจะมีพวกสตาร์ทอัพหน้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามาแนะนำตัวกับ IBM แล้วก็บอกว่า จะเอาเทคโนโลยีอันไหนดีนะคะที่จะมาร่วมกันที่จะผลักดันให้เป็น solution ที่เรียกว่า Make in Thailand นะคะที่แต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็น world class เทคโนโลยีของ IBM เพื่อที่ให้ลูกค้าของ IBM น่ะสามารถนำไปใช้นำไปต่อยอดได้นะคะ นี่ก็สมมติมันก็จะมี criteria นะคะก็เดี๋ยวสามารถจะเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะหรือ search คำว่า IBM Global Entrepreneur นะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าปัจจุบันนี้มี 2 โปรแกรม ใครที่จะทำเรื่อง Cloud ก็ไป Global Entrepreneur เรื่อง Cloud ใครจะทำเรื่องของ Business Intelligence ก็ไปที่ IBM Global Entrepreneur Business Intelligence ในการที่จะนำ Cognos เข้าไปใช้ integrate ร่วมกับ Solution นะคะ ก็ สุดท้ายก็ฝากไว้ว่าอยากจะติดตามกิจกรรมนะคะตะกี้นั่งคุยกับท่านผอ. Software Park ก็ได้กิจกรรมอันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะ กิจกรรมร่วมกันในการที่จะทำเรื่องของ hackathon ขึ้นมานะคะเพราะ IBM นี้ก็คือเมื่อต้นปีเราก็จัดกับทางที่คณะวิศวะจุฬานะคะเอาพวกบริษัทพวก Business Partner ของ IBM เนี่ยมาลองดูว่า เราให้เวลาคุณแค่ครึ่งวันอะ ทำแอปสำเร็จไหม ก็ทำได้นะคะ เพราะว่าเรามีในเรื่องของเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น Platform as a Service ที่เรียกว่า Bluemix นะคะ ซึ่งยังไงก็เอาง่ายๆแล้วกันเข้าไปติดตามกิจกรรมของ IBM นะคะในFacebook นะคะ Bluemix Thailand นะคะ ก็ วันนี้ก็ขออนุญาตแชร์ข้อมูลแค่นี้ถ้าใครมี คำถามอะไรก็ลองเข้าไปแชทอยู่ใน ไปที่ Bluemix Thailand Page แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ